สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว อังเดโอนาน่านะชื่อของเขาก็คืออันเดโอนาน่านะครับผม โอ อาร์ หนึ่งร้อยห้านะเป็นประตูของแมนยูไนเต็ดนะครับผม มาดูที่คุณสมบัติก็ไม่มีเลยนะมีท่าสับขาหลอกด้วยนะครับท่า skill ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวที่เม็ด เม็ดอะไรเอ่ยทุกคน แน่นอนอยู่แล้วครับคือเม็ดส้มนะครับวันนี้ก็ซื้อมาในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะอังเดโอนาน่านะครับคลิปนี้ถ้าถึงสิบสี่ไลค์นะผมจะมารีวิวเพื่อนของก็คือ แฮร์รี่แม็กกวยนะครับผมในตำแหน่งหน้าเป้าอีกตัวหนึ่งด้วยนะถ้าถึงสิบสี่ไลค์นะส่วนฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ไปดูรับเข้าทีมไปก่อน จะรับเข้าทีมก่อนนะครับตอนนี้ ก็จะมาแทนที่ของมาร์ติเนสเลยนะทุกคนมาร์ติเนสหนึ่งร้อยเก้านะอังเดโอน่าหนึ่งร้อยสิบเลยนะก็คือมาเหนือเลยนะ พี่มาเหนือผมเหลืออะไรนะครับอังเดโอนาน่า ก็เดี๋ยวผมทำการ train ก่อนได้อย่าเพิ่งทำการ ปรับ skill ก่อนนะครับผมเป็นการพุ่งตัวนะครับโอนาน่า พุ่งตัวสามแล้วก็ shot stopper หนึ่งนะครับก็จะบวกพลังประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอทำการ train ให้โอนาน่าก่อนนะครับผม ก็จะ train ไปที่สามสิบเลยนะครับผมค่าพลังก็จะไปดูค่าพลังกันก็คือโหดมากเลยนะครับพลังโอนาน่า มาที่ส่วนของค่าพลังโอนาน่ากันนะครับผม นี่นะครับผมพุ่งตัวหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับการคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะการรับบอลหนึ่งร้อยห้าสิบสี่การตอบสนองก็คือโอ้โห reflex นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะทุกคนการเตะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเก่งนะส่วนค่าพลังก็คือแบบเก่งเลยทุกคน ก็เหมือนเดิมครับผม เรามาดูกันในเกมเลยนะครับผมจะเอาโอนาน่าให้เขายิงนะว่าจะเซฟหรือไม่เซฟนะโอนาน่าเกมนี้ดูทีมแล้วก็ประมาณนี้เลยนะมีคาร์ลอสกิเรียค้ำหน้านะ แล้วก็ทีมของเขาก็คือกองหน้าคือ มาเตต้าซาก้าแล้วก็กอนชาโลนะน่าจะจำชื่อไม่ได้ แล้วก็เราต้องยิงหนึ่งประตูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเขายิงเสมอเราประตูมันจะเหนียวนะครับ ก็คือสูตรที่เราคิดค้นได้นะครับต้องยิงให้ได้หนึ่งประตูก่อน เฮ้ยที่ตอนสั้น ไปแล้วครับโอนาน่าช็อตนี้ว่าไงโอนาน่านะครับผมลูกแรก โอ้โหโอนาน่าตรงเป็นตรงเลยนะครับลูกแรกก็คือหายร้อยนะครับทุกคน ก็เหมือนเอามาทำไมโอนาบอกเอากูมาทำไม โล่งๆกว่านี้ก็ เหมือนกันครับผมก็ยิงไปครับหนึ่งหนึ่งเจอลูกเขี่ยเปิดนะทุกคนใครอยากให้สอนก็บอกได้นะแต่มันจะทำเป็นหมดแล้วแหละ ครับผมเขี่ยเปิด ฟรีคิกนะทุกคนเราจะไหวไหมฟรีคิกลูกนี้ ฟรีคิกมาโอนาน่าเซฟ เป็นไงล่ะครับโอนาน่าเซฟนะครับลูกแรกก็คือยิงเข้าหนึ่งเซฟหนึ่งนะตอนนี้โอนาน่าของเราก็คือเอาเรื่องนะลูกเสาสองบ้างเราจะโดนลูกเสาสองไหม เสาสองมาไม่ตรงกรอบนะ นึกว่าจะโอนาน่าจะเซฟอีกลูกหนึ่งนี่ครับผมถ้ายิงโอนาน่าก็เท่เหลือเกิน มาขึ้นที่สองที่เบคแฮมครับ ไหลไปที่คาร์ลอสเบโต มาที่เบคแฮมอีกรอบหนึ่ง ไหลไปที่ปีกครับซาก้าซาก้าตอกมา ซาก้าจะไปเปิดหรือเปล่าเราดูลูกเปิดครับเราจะให้เขายิงนิดนึงนะ ตรงนี้ก็เราดูครับซาก้าจะปั่นไหมซาก้าซาก้าปั่นหายร้อยนะอาจจะเป็นมุมหายร้อยแต่ ซาก้าเต้นด้วยนะครับ ไปลูกดูลูกโอนาน่าเราก่อน นะครับโอนาน่าเราขยับไปขยับมาขยับไปขยับมา แล้วก็เรียบร้อยนะโอนาน่าขอยิงไปเสาไกลนะทุกคนตรงนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับประตู มาแล้วโอนาน่าเฮ้ย ลูกนี้เซฟนะทุกคนโอนาน่ายังเซฟอยู่นะเป็นสองต่อสองนะคือเซฟสองแล้วก็โดนยิงหายสองนะ ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนคืนนะทุกคน เขาแทงช่องมาลูกนี้ไม่โดนใคร เฮ้ยไม่ฟาวด้วยนะครับ มาเตต้า โอ้ยลูกนี้โล่งๆนะผมโดนง่ายเองนะครับทุกคน มาเตต้ายิงหายอีกลูกหนึ่งแล้วโอนาน่าแล้ว เหมือนจะเซฟนะโอนาน่าเมื่อกี้นิดนึงนะแต่ตัวเล็กไปนิดหน่อย เกมแรกก็จบไปที่สามประตูต่อสองนะครับผม ไปต่อกันที่เกมที่สองกันเลยครับ สิบนะทุกคน โอนาน่าเราก็เทรนสามสิบนะ แต่ไว้ก่อนเลย ไปก่อนครับผมมาที่ดันกิตครับจะเล่นเลยหรือเปล่าแทงช่องมาซาก้ามาแล้วโอนาน่าวิ่งหลอกมาโอนาน่า หายเลยนี่ครับลูกนี้ ลูกของซาก้าโดนแทงช่องของดันกิตนะแตะหนึ่งแล้วก็ใส่สวนหน้าของ โอนาน่าเข้าไปเลยนะครับทุกคน กัปตันโอนาน่าของเรา ไปครับเรา โหลูกนี้จุดโทษนะผมตั้งว่าโอนาน่าเป็นคนยิงจุดโทษเลยนะครับทุกคน ก็คือโอนาน่าเราจะมายิงจุดโทษใส่สไมเคิลนะตำนานแมนยูนะครับโอนาน่า ดันคิงอันนี้ดันคิด ยกมาสวยๆให้กับ ชาวตันชาวตันโอนาวิ่งหลอกทีนึง โอนาน่าเซฟมาดิ โอนาเซฟให้นะครับผมชาวตันยิงไม่เข้านะ นี่ก็เปิดมุมบ้างเขาจะเปิดมุมมา เปิดมาที่ชาวตันดูง่ายๆแล้วครับเราสวนเลยครับบาโลโคเฮ้ยพลาดแล้วส่งให้ชาวตัน ชาวตันไม่ได้ยิงเราจะสวนนะทุกคน เราสวนนะ ไปแล้วเราสวนบ้างทุกคน แล้วกดเสาไกลโอ้โหชไมเคิล เหนียวเฉยเลยนะชไมเคิล โมงมาติดติดแล้วก็ยิงโอ้โหชไมเคิลเอาให้ แทงลูกนี้ โอ้โหหมดแล้วนะครับกองหน้ากองลากองหน้าของเรา โอ้โหสไลด์จาน เปิดมุมโอกาสสุดท้ายของเรานะ โอนาน่าไม่ขึ้นมาด้วย เอ้ยโอนาน่าขึ้นมาทุกคน เปิดมาตรงนี้ โอนาน่า อุ้ยชไมเคิล โอจานชไมเคิล โอ้โห เกมที่สองนะ เกมนี้ไม่สู้นะ โอนาน่าก็ไม่ค่อยได้เซฟนะครับ เราจะไปอีกเกมหนึ่งให้ทุกคนนะ เกมที่สามนะเกมพิเศษชัวร์ก่อนแล้วเราจะเอาผมรัดบ้างนะครับผมเกมนี้ถ้าสมมติว่าเราเอามาเล่นแล้วเล่นจริงๆนะมันน่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับทุกคน
เราจะเน้นเอา
จะมาที่บาเลโคครับ ไหลให้กับ เราจะเห็นช่องสองฝั่ง มาเทอุสครับ ไหลมา บาเลโค บาเลโค โอ้โหจานลูกนี้ครับผม ออกเราด้วยนะ เราหันหน้าไปฝั่งโน้น แต่ออกเรา คืออะไร เราเอาไปก่อนเลย เม็ด เม็ดหนึ่งหรือเปล่า เม็ดหนึ่งหรือเปล่าทุกคน เม็ดหนึ่งหรือเปล่าทุกคน เม็ดหนึ่งหรือเปล่า โอ้โห ยิงยากยิงเย็นจริงๆนะประตูทีมอื่น แล้วลูกนี้เน็ตเวทเราสวนบ้างนะครับทุกคน เราก็แตะหนึ่งทีแล้วก็ปั่นง่ายๆ โอ้โห ไม่เข้าหรือเปล่า เรียบร้อย เราโดนสวนเราสวนคืนบ้างนะ ประตูข้าวเหนียวก็โดนแบบนี้นะครับ ก็คือครึ่งหลังเราจะปล่อยให้เขายิงทั้งครึ่งเลยนะทุกคน ถอยไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ให้เขาแทงช่องมายิงเรา นี่ครับผมมาแล้วครับ เราจะพยายามเสียบอลง่ายๆ ผมไปแล้วครับ ทีมขวาบุกมาแล้ว มาแล้วครับผมลูกนี้ กีเลยโรน่าปั่นหรือเปล่า โอนาน่านะครับผม ลูกแรกก็ไปเลยนะ อังเดโอนาน่า โอ้โห ลูกแรกก็โดนยิงหาเลย ผมจะให้เขายิงหลายๆลูกสักหน่อย
มาที่ตรงนี้ต่อนะครับ ไหลมาช่องนี้โล่งๆ ด็อกบายิงมา โอ้โห โอนาน่าเซฟ ลูกที่สอง โอนาน่าเซฟอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วเกมก็ตัดจบที่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับอันเดโอนาน่านะครับผม ผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดที่ผม train เม็ดส้ม train สามสิบไว้แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าของค่าตัว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านตอนนี้สามารถซื้อได้ในตลาดนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับถ้าคลิปนี้ถึง สิบสี่ ไลค์นะครับผม เราจะซื้อแฮร์รี่แม็กกวย หนึ่งร้อยห้า มายืนกองหน้า แล้ว train สามสิบ ให้ดูกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม จะได้เล่นหรือเปล่าแฮร์รี่แม็กกวย train สามสิบ ของเรา บ๊ายบายครับ